สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวหนังสือน็อคแชมป์ค่ะงวดประจำวันที่ 16 เม.ย 2568 ค่ะ น็อคแชมป์เด่นหน้าปก 3 ตัวงวดนี้ค่ะ 689 เข้าดีมากเลย งวดที่แล้วให้ 3 ตัวค่ะ ติดที่ 2 ตัวล่างด้วยนะ 63 36 6 ติดทั้งร้อยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ถือว่าเขา แน่นอน แม่นใช้ได้ 6แอดให้ติดที่บนนะคะ ออกมาที่หลักร้อยบนเนาะ6 8 7 6มาที่หลักร้อยบนค่ะ มาที่หลัก หน่วยล่างด้วยนะ63เข้ามาทั้ง2ตัวล่างด้วยนะน็อคแชมป์ งวดที่แล้ว งวดนี้689จะมาสักตัวไหมจะติดบนติดล่าง ถ้าติดล่าง89นี่ก็มีนั่นอยู่นะ มีลุ้นอยู่นะ ประมาณนี้จ้ะ เลขหยุดโลก ฤาษีให้ลาภ298ข้างบน950ค่ะ อาจารย์เพชรดำวิเคราะห์รางวัลหนึ่ง ทัศนี วิเคราะห์เลข รางวัลที่1เด่น259ล่างเด่น59ทั้งบนทั้งล่าง ตรงนี้หยุดโลกเม็ดเดียว274งวดที่แล้ว453ก็ไม่เข้า ดาวเหนือ ต้องจับไว้นิดนึงอากาศร้อน ขจรศักดิ์หน้านี้ค่ะต่อไปคงฤทธิ์สิทธิโชค ให้เด่น5นะคะ58 52น็อคแชมป์มีอะไรดีเนาะน็อคแชมป์ หน้าที่6ค่ะเสียงดวง374เม็ดเดียว สอสำเริง หน้านี้แม่ชีวัดสิงห์ แก้วเมืองเพชร มาอีกหน้าหนึ่งค่ะ อาจารย์กอบเพชร น็อคแชมป์ตัวเลขเยอะแต่ก็ หน้าปกเขาก็แม่นดีนะ ตัวเด่นอาจารย์กอบเพชรค่ะข้อมูล รางวัลที่1ให้เด่น4กับ9ล่างให้เด่น3กับ5นะคะ อาจารย์กอบเพชรงวดนี้ เดี๋ยวดูข้อย้อนหลังของเขาก่อน อ๋องวดที่แล้วให้5กับ6รางวัลที่1นะ งวดที่แล้ว6มาที่หลักร้อยบนนะคะ ล่าง3มาที่หลัก10บนเด้องวดที่แล้วแต่ไม่มี36นะ ประมาณนี้ค่ะอาจารย์กอบเพชร หน้านี้อาจารย์มาด้วยหลัก10หลักหน่วยบนค่ะ รางวัลเลขท้ายหลัก10หลักหน่วยอาจารย์พรต้นโพอาจารย์สวรรค์ งวดที่แล้วไม่เข้า หลัก10เข้า หลักหน่วยไม่เข้า สิทธิเดชหลัก10บนงวดนี้ค่ะ วิเคราะห์หลัก10บนตัวเด่น2 4 6รอง5 9งวดที่แล้วโอ้เข้าเฉยเลย หลัก10บนงวดที่แล้วก็เข้านะคะเข้าที่8นะเข้าตัวเด่นด้วยนะ ออก8 7 110หน่วย ไม่เข้า งวดนี้ค่ะ2 4 6 5 9เลขเศรษฐีดาว สรุปเลขท้ายรางวัลที่1เด่น48ล่างให้36เพชรดำ มี78ด้วยแฮะงวดที่แล้ว หน้านี้ค่ะ ชูศักดิ์พิชิตโชค อีกหน้าหนึ่งเลขมงคล ที่เด็ดเศรษฐีแชมป์เมืองเพชร ขุมทรัพย์หลายทางเด่น358งวดที่แล้ว6ให้เด่น3ตัว6 7 8หน้านี้ สพรเทพ หน้าสุดท้ายแล้วค่ะ ของน็อกแชมป์ ไวมากโหนพยากรณ์ไม่น่าเกิด6บนไม่น่าเกิด6ล่างไม่น่าเกิด4ตัวดับนะคะของเล่ม งวดที่แล้วให้9กับ7ก็ถือว่าเด่นเข้าอยู่นะ เลขดับของเขา งวดที่แล้วเข้าเลขดับอยู่นะ9กับ7บนให้9ล่างให้7ตรงนี้ให้4ค่ะมี4 5 4 6 4 8น็อกแชมป์หน้า19งวดที่แล้วให้7 7 8 7 9 5 7 8เกือบแตก3ตัวด้วยนะ ประมาณนี้ค่ะ อ้าวข้างหลังเล่มนิดนึง3ตัวตรงนี้มาอย่างน้อย1ตัวนะคะ สีเหลืองๆบนสุดนะ ตัวเด่นงวดนี้4 8 9ค่ะ ไม่ติดบนก็ติดล่างแหละ งวดที่แล้ว379มาที่78ออก87นะคะ อย่างน้อยมา1ตัวค่ะตัวเด่น3ชุดนิตยสารดีเฮงรวยเศรษฐีใหม่ ตามที่เราสังเกตตามที่แอดสังเกตนะอย่างน้อยมา1ตัวนะคะ งวดที่แล้วจับเข้า3 2ตัวบนด้วยนะ งวดนี้ค่ะ ไม่ติดบนก็น่าจะติดล่างมี89ด้วยไง ตัวเด่น ตัวเด่น จบการรีวิวหนังสือน็อคแชมป๊งวดนี้ค่ะ ไปข้างหลังนี่แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ